ไม่นะนี่มันแย่มาก เร็วเข้าไปปรุงยาแล้วเอายามาใส่ในปืน เอาละครับผมสวัสดีชาวไทยหัวใจ Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Wacky Wizards กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าเกือบหกโมงนะครับผมก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ภูเขาไฟระเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์ดูภูเขาไฟระเบิดไปพร้อมกันดีกว่านะครับผม หุยหุยหุยควันเริ่มดำแล้วนะครับควันเริ่มดำเริ่มดำเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมอ่ามันจะมีอะไรอ่ะ สีขาวเอ้าควันดับแล้ว เฮ้ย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  มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพระอาทิตย์ตกแล้ว โอ้โหเล่นมาเป็นสิบปีเพิ่งตก โว้โว้โว้ คุณทำอะไรลงไปออส ว่าผมจะรู้ด้วยไหมเนี่ย โอ้โอ้โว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 ้ แล้วฉันจะกลับมาทีหลัง เหมือนว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องต่อกันนะครับหลังจากที่เราฆ่ามิสเตอร์ลิสตายแล้วแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ต่อเว้ย โว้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 อะไรอะไร อะไร เฮ้ย โอ้ no ภูเขาไฟกำลังระเบิดสรุปพ่อมดออสเป็นตัวสร้างปัญหานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลอยมาได้ไงโอ้เหมือนว่าตอนนี้ภูเขาไฟกำลังปะทุนะครับแล้วเราก็ต้องวิ่งหลบระเบิดเจ้าถั่วยักษ์นี้นะครับไม่พ่อมดออสก็เจ้าตัวนูบนี่แหละนะครับที่เป็นคนก่อปัญหานะ ผมจะมีชีวิตรอดกลับไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละไม่ได้ <laughs> เยอะไปไหมเหมือนว่าเขาเนี่ยจะต้องให้เราเดินเข้าไปในปืนนี้นะครับโอเค ว้าว นี่เป็นการบูชายัญต่อเทพเจ้านะครับ What ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เดี๋ยวอาจจะผิดสูตรก็ได้เดี๋ยวขอโดดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ว้าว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 อะไร The floor turning into อ่าพื้นกำลังจะเต็มไปด้วยลาวานะครับผมจำอ่าเขาบอกให้กระโดดขึ้นบนไข่โอเคไข่ ทำไมต้องเป็นไข่ด้วยวะไม่เข้าใจ อันนี้น่าเป็นพลังวิเศษของพ่อมดออสนะครับโดยการเสกไข่ดาวให้เรานะครับผม ว้าว nice เรากระโดดลงไปเราก็น่าจะตายนะครับ ฮะทำไมมีบันได โอ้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  my god โอ้ my god มันยังไม่หยุดนะครับลองบูชายัญเพิ่มแน่หมายถึงแบบนี้นะพ่อมดออสกำลังบอกให้เราไปฆ่าตัวตายนะครับ แต่ผมไม่ไปผมจะยืนรออยู่แบบนี้แหละไม่พูดเล่นผมไปก็ได้นะครับปิ้ววิควันมันเริ่มดำแล้วนี่ว่าเออเอ้ามันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เอาเอาตัดเข้า cutscene แล้วนะครับผมอู้เกมมี cutscene ด้วย มันคือ เค เอส ไอ อืมออส เค เอส ไอ มันคืออะไรวะ เขาพยายามสังเวยตัวเองให้ภูเขาไฟเฮ้ยคุณผู้ชมเอาจริงนะครับเหตุการณ์มันซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย มันจบหรือยังออสนี่มีลับลมคมนายนะครับ โว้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 ระเบิดอีกแล้วหนักกว่าเดิมด้วย เฮ้ยออสทำอะไรวะ อุ้ยอัปเดตนี้เขาทำออกแบบมาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว <laughs> โอเมทัล ไม่นะ นี่มันแย่มาก เร็วเข้าไปปรุงยาแล้วเอายามาใส่ในปืน ว้าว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 อยู่ดีๆก็มา เฮ้ย มาไม่บอก คือเขาให้เราทำยาแล้วไปใส่ในปืนนะครับ โอ้ no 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 เดี๋ยวนะใจเย็น โอ้ ว้าว ลาวา อืมใส่พริก ใส่พริก ใส่พริกไปด้วย แล้วก็หู มีเป็นนิวเคลียร์ใช่ไหม จำไม่ผิด ใช่ เฮ้ย มีแก๊สพิษด้วย no โอเค โอเค spawn มาก่อน โอเคครับ ไปใส่ เฮ้ นายพร้อมตายหรือยัง เลยฆ่านายด้วยกัน no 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 เฮ้ย ผมน่าจะตายก่อนเขานะครับ โอเค เราจะทำยาของเราใหม่อีกครั้งนะครับผม no dude stop man ใส่หู แล้วก็ใส่อันนี้หรือเปล่า ไดนาไมต์อ่า นิวเคลียร์ โอเค โอเค ว้าว ว้าว ลาวามาจากไหน no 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 dude stop อึ๊บ อ้าว เกือบตาย <laughs> แล้วผมไปกดดื่มทำไมวะเนี่ย Oh my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุบชุบอุ้ยลาวา อุ้ยมีแก๊สพิษด้วยนะครับ ว้าว อัปเดตสุดยอดจริงๆ อัปเดตนี้ โอเค ใส่ไปบรรจุ ยิง เฮ้ย หุยหุยหุยเยอะ เยอะ เยอะจริง ไม่ไหว ชึบใส่ ยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ no โอเคครับ โอ้ no ลาวามาอีกแล้วอุ๊บ โอ้ my god กระโดดหลบแบบแฮตทริกนะครับผม อีกการหนึ่งชึบนี่เราใส่ไป ยิง ตอนนี้ เอช พี เขาเหลือ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ถือว่าลดไปเร็วเหมือนกันนะ โอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โอ้ my god dude hey dude oh no stop man ใส่เขาใกล้ตายแล้วครับ ดอกนี้แน่ตายแล้วแหละ ตายไหม สาม สอง หนึ่ง oh nice คุณสามารถเอาชนะเขาได้ ดีมาก ดูนั่นสิ ฉันคิดว่าเขาทิ้งบางอย่างให้คุณนะ อืมเหมือนว่าไม่เป็นไข่ลาวานะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเอาไปวางใส่ในหม้อดูก่อนนะครับผม โอเค ลองเอามาดื่มดูกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> It's crazy man It's crazy อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราลองเอาเจ้าอ่าไข่นี้นะครับ ผสมกับไข่น้ำแข็งอะ มันจะได้อะไร ลาวา walking เฮ้ย ลองดื่มดูนะครับคุณผู้ชม มันต้องเดินใช่ไหมแล้วไหนลาวา What มันไม่มีเอฟเฟกต์ลาวาอะไรเลยคุณผู้ชม หรือเกมเขาไม่ได้อัปเดตวะ เดี๋ยวลองไปเดินบนน้ำดูนะครับ มันอาจจะต้องเจอกับน้ำก่อนนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นหินเว้ย เออ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ย เท่เหมือนกันนะ เอาจริงเนี่ย แต่มันจะเท่กว่านี้นะครับว่าคุณผู้ชมคอมเมนต์ว่า Enzo สุดยอดนักวิทยาศาสตร์ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม